สวัสดีทีมงาน ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ทุกท่านนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมอาจารย์อังคพลแช่มชวลิตนะครับ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาและวิทยากรประจำบริษัท The Quality Center ประเทศไทยนะครับ หรือ ตัวย่อ ที คิว ซี นะครับนะซึ่งนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหลักสูตรดีๆนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรฟรีคอร์สนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อ ขอบคุณลูกค้าและ นะผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับหลักสูตรนี้นะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้ผมได้รวบรวมเทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ นะเป็นข้อกำหนดนะหรือเป็นคำศัพท์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ยัง สับสนนะครับกับคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ ว่ามันคืออะไรและมัน นำไปใช้ต่อยังไงนะครับนะ ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับ ผมก็จะสอนเทคนิคในเรื่องของ การทวนสอบเครื่องมือนะครับ ข้อที่ หกสี่สี่ การ ตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งานนะที่เราเรียกว่า Intermediate check นะครับข้อเมื่อกี้คือ verify นะครับ verify หกสี่สี่ แล้วก็ Intermediate check การตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งาน ข้อที่ หกสี่สิบ นะครับนะสองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง นะ วิธีการทำทำยังไงนะครับนะผม จะสอนตั้งแต่ในเรื่องของเอ่อการตีความความหมายและเรื่องของวิธีการนำไปใช้งาน นะครับ มี Workshop อะไรต่างๆให้เราทำด้วยนะครับนะ เรื่องที่สามครับเป็นเรื่องของ ความสอบกลับได้ของการวัดนะ Measurement Traceability นะครับนะการสอบกลับได้ทางมาตรวิทยานะครับนะการสอบกลับได้ทั้งในส่วนของเครื่องมือวัด เครื่องมือทดสอบ รวมทั้งในส่วนของ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ เรามีวิธีการยังไงนะฮะสอบกลับยังไงนะครับในข้อที่ หกจุดห้า นะครับนะฮะก็จะมาเปิดเผยจะมาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ ตัวที่สี่ครับเรื่องของ validation นะหรือ method of validate นะครับนะการตรวจการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีนะครับนะมาฟังกันนะครับว่า validation เราต้องใช้ ช่วงไหนเมื่อไหร่นะใช้กับเหตุการณ์อะไรนะครับ รวมทั้งการกำหนดในเรื่องของ performance characteristic นะฮะหรือที่เราเรียกว่าคุณลักษณะของวิธีนะ มันมีแนวทางในการกำหนดยังไงบ้างนะครับ ที่จะให้เหมาะกับกระบวนการทดสอบหรือกระบวนการสอบเทียบขององค์กรนะครับ นะรวมทั้งก็จะสอนในเรื่องของการหาค่าต่างๆเบื้องต้นนะครับนะก็จะเป็นค่าความเที่ยงตรงกับค่าความแม่นยำนะครับ ที่ ทุกองค์กรก็จะใช้กันบ่อยนะครับสำหรับการทำ method validate นะครับ ก็มาดูนะครับว่าการหาค่าความเที่ยงตรง นะครับ accuracy และค่าความแม่นยำ precision มันมีวิธีการอะไรบ้างนะครับคำนวณยังไงบ้างนะครับ และตัวที่หกนะครับเรื่องของ การเปรียบเทียบผลระหว่างห้องแลบ นะครับ ที่เราเรียกว่าการทำ Inter Laboratory Comparison นะครับนะทั้งที่เป็น lab ทดสอบและ lab สอบเทียบนะครับ เรามีวิธีการเปรียบเทียบผลด้วยวิธีอะไร เนาะถ้าเป็น lab ทดสอบก็คำนวณ Z score lab สอบเทียบก็คำนวณ E ratio นะก่อนที่เราจะคำนวณของทั้งสองค่านี้เราต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับนะรวมทั้ง การทำ พี ที นะ พี ที provider นะครับนะการทดสอบความชำนาญก็เป็นหนึ่งในในเรื่องของการเปรียบเปรียบเทียบผลระหว่างห้องแลบเหมือนกันนะครับนะก็จะมาคุยกันนะครับ นี่คือ ประเด็นหลักๆที่ผมจะสอนให้ทุกท่านเข้าใจ นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง แต่ละคำศัพท์มันมีความแตกต่างกันยังไง รวมทั้งวิธีการนำไปใช้ไปใช้ยังไงนะซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริง มี Workshop มีตัวอย่างต่างๆให้ดูนะครับ และช่วงท้ายช่วงท้ายนะครับ จะเป็นช่วง Special นะ Any question นั่นคือ เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับที่เข้าอบรม สามารถที่จะสอบถามปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระบบ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ของคุณ ทุกเรื่องทุกเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการประเมินความเสี่ยง ปัญหาจากการประเมินความเสี่ยง ปัญหาจากการตรวจติดตามภายในนะครับ ปัญหาจาก การคำนวณ uncertainty นะครับ ปัญหาจากการตั้งเกณฑ์การยอมรับอะไรต่างๆนะหรือปัญหาจากการ implement ระบบนะว่าข้อกำหนดต่างๆ ที่นำไปใช้ตอนนี้มันมีความถูกต้องหรือติดปัญหาติดขัดอะไรยังไงนะคุณสามารถที่จะถามได้ทุกเรื่องทั้งทางด้านเทคนิคและทางด้านวิชาการนะครับ และทางด้านบริหารนะครับนะซึ่งนะครับจะเปิดโอกาส ให้ทุกท่านได้ซักถาม และเราก็จะมาตอบกันสดๆนะครับนะกับประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้ทุกท่านได้นำกลับไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ คอร์สนี้อาจารย์เปิดสอนวันที่ สอง ธันวาคมนะครับ สอง ธันวาคมนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สี่โมงเย็นนะโดยประมาณนะครับนะฟรีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และอาจารย์จะออกใบ cert ให้ด้วยนะครับมีใบ cert ให้ด้วยนะครับคอร์สนี้นะครับ จะได้ เป็น reference สำหรับตัว ท่านนะครับ รวมทั้งท่านสามารถที่จะที่จะนำความรู้ที่ได้จากคอร์สนี้นะครับนะไปขยายผลนำไปอบรมไป โอ เจ ที กับ ลูกน้องในหน่วยงานใน lab ของท่านได้นะครับว่าคำว่าการ verify validate intermediate check นะครับ traceability นะครับ interlab อะไรต่างๆเนาะ อี เอ็น ratio Z score นะครับ มันคืออะไรนะครับ หาได้จากช่องทางไหนนะครับนะก็หวังว่านะครับในวันที่ สอง ธันวาคมนะ ผมก็จะได้มีโอกาสเจอกับทุกท่านนะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคอร์สนี้ รายละเอียดต่างๆนะครับ รวมทั้งใบสมัครแล้วก็คอร์สออนไลน์นะครับจะมีทางเจ้าที่ส่งเมลให้กับทางทุกท่านนะครับ ที่มีที่มีรายชื่อมีอีเมลอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีรายชื่อยังหรือหรือเป็น ลูกค้าใหม่นะหรือมีความสนใจนะครับนะผมไม่ได้ หมายว่าจะรับเฉพาะลูกค้าอย่างเดียวเนาะลูกค้าเก่านะครับ คือทุกท่านนะที่เกี่ยวข้องกับห้องแลบครับ ผมเรียนเชิญเลยอยากให้ทุกท่านมาร่วมแจมกันนะครับนะ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ในตรงคำอธิบายนะของใน YouTube นะครับ ผมจะลงรายละเอียดเอาไว้ว่าให้ติดต่อผ่านช่องทางไหนนะครับ หรืออาจจะโทรถามผมโดยตรงนะครับ ทางอีเมลทางเบอร์โทรนะที่ผมมีระบุไว้ในช่อง YouTube นะครับนะหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ บริษัท The Quality Center ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท the quality center com นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ข้างล่างนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ไปดูได้ตามช่องทางนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้เจอกันในวันที่สองกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ